ยาบ้า
อืม
แต่ว่าต้องบอกไปก่อนมาอันพวกที่มีฤทธิ์ พวกที่มีฤทธิ์เหล้าฤทธิ์ยาบ้า ฤทธิ์บุหรี่กัญชานี่ตัวนี้มันสิเป็นยา ล้าง มันสิฮาก
ค่ะ
สิถ่าย
ครับ
อืม
มันสิฮากแตกฮากแตนพุ่นล่ะผู้ใดเป็นแฮงแต่ว่าบ่ต้องหาหมอเดี๋ยวมันก็
ค่ะ
มันออกเบิดแล้วมันก็สว่าง
โอ
พิษของมันเนาะ
้
แม่นแล้วก็คันผู้ใดถือเหล้าไก่แต่ถือเหล้าไก่นี่ได้กินก็ฮาก
ครับ ค่ะ เอามาอยู่รักษานำพระอาจารย์จนเซาซะก่อนก็ได้บ่หรือจั่งใด
บ่ได้อยู่รักษาก็มาปฏิญาณตน จะเอาจักปี
โอ้ โอ้
ให้โอกาสเด้บ่ให้ตลอดไปให้โอกาส2 ปี 3 ปีคันไข้แน่ก็ ดีไปคันบ่ไข้ก็ เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วแต่เธอมองหัน
อืม
ว่ามาปฏิญาณตนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมันนะ
ค่ะ
ครับ
ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นี่ก็ มาพ้อกันคือเก่า
ครับ
เหมือนเดิม ว่างหันก็ได้ไปทอดกฐินลาวก็ได้ FC น่ะถือเลขน้ำมนต์เลขอันคำนวณเลขเทวดา
ค่ะ
ก็ได้ไปทอดกฐินอยู่ลาวในเงิน 60,000 กว่าบาท
โอ้
60,000
60,000 บาทก็เป็นเงินลาวก็ประมาณ40 ล้านกีบ
โอ
พูดอ่ะ
้ ปาดคือหลายแท้
บัดนี้งวดนี้นี่ก่อนสิให้นี่ต้องบอกบุญคือกันวัดสุดท้ายแล้วบัดนี้
ครับผม
ค่ะ
สิได้ไปใส่หัวใจพระพุทธเจ้า พระเจ้าหนุนดวงอยู่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพนิมิตมหาปุญญารามวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้
ค่ะ
แล้วก็ ไป ใส่หัวใจทองคำ หัวใจทองคำพระพุทธเจ้าพระเจ้าหนุนดวง อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพนิมิตมหาปุญญารามตำบลบัวเงินอำเภอ น้ำพองจังหวัดขอนแก่น ฉะนั้นแล้วผู้ใดสิไปนำกะ ให้โชคให้มานสุขคนสุขคนเอางวดนี้กะเป็นเลข คำนวณเลขเทวดาพร้อมกับเบอร์โทร เด้อ ดูก่อน
ยังเก่ง
คอยอ่านไปนั่งก็ได้อาจารย์สิเป็นผู้เขียน
เลขเทวดาก็มี695
695
951
95 951
แล้วก็651
6
อันนี้เลขเทวดา
5 1
650
6 5 0
ส่วน เลขสองตัวอาจจะเป็น96เป็น69
6 9
65
6 5
51
5 1
แล้วก็60วิ่ง5กับ6
6 0วิ่ง5กับ6เด้อพี่น้องบาดนี้
แมน
อันนี้คือบนบ่ครับนี่คือจังได
สองตัวแล้วแต่มัก
แล้วแต่มัก
สิซื้อล่างซื้อบนก็แล้วแต่เธอมองหัน
ครับ
60 650
650
เน้นคู่ใดครับผม
เลขสามตัวนี้สิเน้น951
951ตัวเน้นพี่น้องเขียนตามคำบอกเลยเด้อครับเด้อ ครับ สองตัวครับผม
สองตัวนี้69
69เล่นแบบ เทิงลุมเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แมน
วิ่ง5กับ6แม่นบ่ค่ะ
มี5กับ 6
วิ่ง 5กับ6
วิ่ง
พี่น้องเขียนตามคำบอกอาจารย์ เลยนะครับ
นี่เบอร์โทร
เบอร์โทร
มีเบอร์โทร
นี่เบอร์โทรเด้อ085
0 8 5
008
0 0 8
085 008
8650
8 6โอ้
50 650
เลขสามตัวนี่ตัวนี้เข้าเบอร์โทรตัวนี้
เข้าเบอร์โทรเลย
สำหรับเลขอ่างน้ำมนต์อาจารย์เฮ็ดมื้อเช้านี่บ่ครับ
เฮ็ดมือวันพระน่ะ
อ๋อ
เฮ็ดมือนี่ล่ะวันพระ
ครับ
ผู้ใดมักมาเบิ่งเอางามงามคือกันบ่หนีบ่ไกลกันนักจากเลขนี้นะ
ครับ
เด่นตัวใดก่อนค่ะพระอาจารย์
เด้
เดี๋ยวนี้เด้
เด่น ไหน951
951กับ 69
กับ 69 951กับ69
เอาต่อไปบัดสิเป็นเลขน้ำมนต์เด้อบัดนี้
นี่น้ำมนต์เลขน้ำมนต์นี่โอ้เลขน้ำมนต์งวดว่าหันคือโจทย์โพดเว้ย
ครับ
เอาว่าเลขแม่ไอ้ค่ำเพิ่นสิให้พุ่นละวันที่
แม่
เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่20ครับ
วันที่28พุ่นล่ะสิไปขอเพิ่น
ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นให้ถูกอยู่
ในไอ้ค่ำว่าที่แล้วให้90เลยบ่ครับ
เพิ่นโอ้ยเป็นเลขเคีย อันเป็นเลขเคียก็เลยอัน ก็แล้วแต่ผู้เบิ่งล่ะวะ
ครับผม
แล้วแต่ผู้มัก
แต่ว่าเขา90
แม่นมันเป็นเดี๋ยวสิเบิ่ง เป็นเลขเกี่ยวกันมันก็เลยอัน มันก็แล้วแต่ผู้มักล่ะวะ มันของแม่ นี่งวดว่างหั้น
โอ้
907ต้นน่ะ 49074
974ตัวนั้นน่ะเลขเคียน
อืม พุ่นล่ะวันที่28มึงไปหานำ
นี่คือเลขเทวดา เดี๋ยวค่อยเบิ่งน้ำมนต์บาด น้ำ เทวดากับน้ำมนต์สิเข้ากันบ่งวดก่อนนี่เข้ากันเป๊ะเลยเด้อ
เบิ่งเทวดาก่อนพี่น้อง
ค่ะ
บัดนี้เราค่อยเบิ่งอ่างน้ำมนต์ อยู่ข้างบนคือเบอร์โทรพระอาจารย์เด้อพี่น้อง หาอยากมีผู้อยาก เป็นยา บอกเราว่าซั่นอาจารย์เราคนยังให้เห็นอยู่เมื่อกี้นี้ ยาสมุนไพร ออกเราออกยา
ออกยาสูบ ออกยาเม็ด แม่นบ่ค่ะ
โทรมาตามนี้นะครับอยู่ด้านบน
อืม
ก็มีผู้สนใจหลายอยู่เขาเจ้าอยากได้อยู่ซั่นแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้มาหาพระอาจารย์โลดเด้อวัด
อือฮึ แม่ก็
ศรีทรงธรรม
เดี๋ยวคันอยู่ใกล้สิ ได้ ส่งไปให้ก็ได้ดอกยาหยังก็ยาคุณ
ขอเลขน้ำมนต์จ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งเด้ออันนี้เบิ่งเลขเทวดาก่อน
ว่ามันสิตรงกันบ่บัดนี้ก็ไป ใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่างน้ำมนต์เอาบัดนี้ ต่างคนสิเบิ่งนำกันอาจจะบ่ถูกนำกันก็ได้นะครับ